สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรหลักร้อยกัน เอาหลักร้อยลงสูตรที่แล้วมันไปผิด มันชน9เอาสูตรใหม่ลง 2 3เอาสูตรที่ 2 3 ลง ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่าน นะคะที่รับชม เรามาดู <laughs> เอาดูสูตรหลักร้อยก่อน เดี๋ยว สูตรหลักร้อยสูตรที่หนึ่งเราจะใช้ เลขไม่เยอะหรอกแต่เขียนเยอะเฉยๆหลักแสนคูณ2ครั้ง คือตัวนี้ หลักสิบ บน1ครั้งคือตัวนี้ หลักสิบที่ หลักสิบล่างคือตัวนี้ นะคะ นี่ตัวนี้ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ใช้หลักแสน1ครั้งหลักแสน2ครั้งเห็นบ่เห็นบ่ กองต่ำๆหลักแสน2ครั้งหลักแสน2ครั้ง หลักสิบบน1ครั้ง10ล่าง1ครั้ง บวก5คงที่คือตัวนี้นะคะจดไว้เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้แล้วเรา มาทำบวกกันอันนี้ขีดเครื่องไว้ก่อน เอาชนกันเนาะชนมาสินี่นะ สองสูตรชนแล้วมาสินี่นะ ร้อยบน หลักร้อยหลักร้อย เรามาบวกกันเลยนะ2บวก4เป็น6 6บวก8เป็น4 6บวก8เป็น4เนาะขอโทษขออภัยเด้อถ้าบวกผิด เพราะว่าหลักร้อยเมื่อวานนี้บวก4ไปเป็น9ขอโทษมันเป็น <laughs> 1พูดเรื่องเลขชนกันที่9ก็เลยไปเขียน9เฉย เดี๋ยวแก้ไขให้2บวก4เป็น6 6ละ7 6บวก8เป็น14 2บวก4เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก5เป็น9 เท่ากับ x บวก1บวก1บวก5นะคะ บวก1บวก1บวก5ก็คือ9บวก1เป็น0บวก1อีกเป็น1บวก5เป็น6ต่อมาบวก7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก5เป็น10เอาแต่0มา0 1 2 2บวก5เป็น7นะคะ2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น13เอาแต่3มาตัวเดียว3 4 5บวก5เป็น0นะคะ ค่ะกล้องมันเตี้ยมันเลยไม่เห็นหมด ถ้าบวกผิดขอโทษด้วยจ้ะแก้ไขให้ด้วย <laughs> 8บวก9เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก5เป็น16เอา6ตัวเดียว6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก5เป็น3 4บวก7เป็น1 1บวก5เป็น6เหมือนกันคือเก่า6 7 8 3 8บวก2เป็น10 5บวก7เป็น2 3 4 9ผิดถูกขออภัยด้วยค่ะผิดถูกขออภัยด้วยจ้ะ มันชอบบวกผิดนะ8บวก6บวก8เป็น6บวก8เป็น4ไหมเนี่ย6บวก8เป็น14 14บวก9เป็น3 3บวก5เป็น8 9 0เคยบวกแต่ ในใจคนเดียวเนาะ <laughs> 0บวก5เป็น5 8บวก9เป็น7 7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19 9 0 1บวก1บวก5เป็น6 8 9 10เป็น15 6 7 2 4บวก9เป็น13บวก6เป็น9บวก5เป็น14 5 6 1 9บวก9เป็น18 9 0 5หาเทียบบวกลัดเอาด้วยถ้ามันเป็นเลข0นะ5บวก3เป็น8 9 0 5เลขหลักร้อยตัวนี้ยังไม่ผิดนะมาแต่โดนแล้วมาตั้งแต่เลขออก ก่อนๆนู้นก็เข้าอยู่แต่มาลัดเอาตรงนี้เลย ตรงเลขออก979นี่ตรงที่มันออก979สูตรนี้ถูกมาตลอด แต่บางครั้งคนเราเนาะ <laughs> ไม่สนใจ แต่พอเลขออกแล้วไปดูก็เข้าคือเก่าอ่ะ8บวก8เป็น16 6บวก5เป็น11ได้1 1บวก1เป็น2บวก2เป็น3บวก5เป็น8ปัจจุบัน ที่เราจะใช้ก็คือ6บวก3เป็น9 9แล้ว10 11 11บวก5เป็น16 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก5เป็น3นี่แหละมันจะมา6ของเราจริงๆด้วยมาสูตรที่2นะคะเวลาหมดไปแล้ว สูตรที่2 4บวก2เป็น6นี่แหละบวกน้อยๆนี่ใครเนี่ย ตัวนี้บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1นะ6 6แล้ว7 7แล้วเป็น8เป็น9 0 1 7บวก2เป็น7แล้ว8 9 9บวก1เป็น0บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1นะคะ0บวก2เป็น2เป็น3เป็น4อันนี้เลขกี่ตัว5ตัวป่าวะ1 2 3 4 5 5ตัว4กับ5เลข5ตัว6และ7 8 8 9 1 2 3 9แล้ว10 11เป็น1 2 2บวก2เป็น4 5 6 2 3 3บวก2เป็น5 6 7บวกเลขน้อยๆมันใครแน่ <laughs> บวกหลายตัวมันยังงง มันอยากผิดพลาดเลย2บวก2เป็น4บวก1เป็น5บวก2เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9 8 บวก 2เท่ากับ 0 1 3 4 5บวก2นี่บวก2แต่ไม่แน่เด้อ อันนี้ก็ยังไม่ผิดแต่มันเยอะเลยไม่ได้ใช้มัน แต่ก็เอาไว้ชนกัน ที่ว่าชน9ชน9เลย ตัวสุดนี้ไม่ได้เอา9แล้ว10 11เป็น1 2บวก2เป็น4 5 6 3 4 6 7 8 2แล้วมันเขียนผิด9แล้ว10 11 1 2 4 5 6 9แล้ว10 11 1 2 4 5 6อันนี้เท่ากับ2 3 5 6 7 2 3 5 6 7อันนี้5 6 7 8ไหม5บวก2 6บวก2เป็น8 9 0โอเคเสร็จแล้วจ้า <laughs> ไม่ได้อันนั้นเลยทำอย่างเดียว ผิดถูกขออภัยด้วยจ้าบวกผิดบวกถูก เรามาดูตัวชนกันเนาะ ตัวนี้ชน9กับ0กับ1ชน3ตัวเลย ออกไปที่9 9 9โอ้กองเพิ่นกับปรับบ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> เอาเบิ่งค่ากล้องมันสิเป็นจั่งใด0 0มาออกที่063นะคะ สีแดงเขียนเลยเพราะมัน ตัวนี้0มาที่3ออกไปที่359มาที่6ชนมาที่6ก็คือ6 0 3นี่ก็มาที่6ชนหลายตัวอยู่ด้วยจ้ะ6 2 3 2 3 4ชนมา4 4กับ9ออกมาที่481นะคะ481แล้ว เข้า3ตัวเลยนี่ ชนมาที่5ออก598ครบเลยตัวนี้598ตัวนี้มาที่1 1ออกมาที่16มาครบคือกันนี่116แล้วมันออกที่690 6มา6มา690ออกที่6เข้าเลย ยังไม่ผิดได้2สูตรนี่รวมกันนี่ มีอีกเยอะอยู่ไม่ผิดแต่เราไม่เอา <laughs> มันไปชน อย่างที่แล้วไปชนที่9นี่แหละ เลยไป เอา9อีกสูตร บวก1บวก4นั่นก็เข้าดีเด้หน่วยบนบวก1บวก4นะ ผิดแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็ผิด ต่อมาคือ5ชนมาที่5ออก593นี่มาที่5เหมือนกันออก0 4 5 0 4อันนี้ออกมาที่5 503 503ตัวนี้ชนมาที่3กับ2ชน2กับ3ออกมาที่3 3 6อันนี้ชนมา6ตัวเดียวป่ะ ชนมา6กับ8แต่8เราไม่มีนะที่บวกกันหน่วยบวกนี่จะมา หน่วยนี่จะ6บวก1เป็น7บวก1เป็น1มันชนที่6ตัวเดียวเด้ ชนมาที่6มันจะมา6ไหมงวดที่แล้วมันก็ชนมาที่3ดิ3บวก1เป็น4บวก4เป็น8 3 3 3 3สูตรชนเลยนี่ อันนี้มันหน่วยบนบวก1บวก4ตัวนี้ หน่วยบนบวก1บวก4มันชนมาที่3แต่มันไปชนที่9อีก มัน10สูตรชน9ตัวเดียวนี้อันนี้มันไม่ชนเพื่อนเลยไม่ถูกแต่มันออกมันเข้าเสย ไม่ชนเพื่อนแต่ก็เข้า งวดนี้มันชนมาที่6กับ8นะคะ ชนมาที่6กับ8ชน6กับ8นะคะไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนแล้วแต่ FC ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านด้วยจ้าขอบคุณผู้ที่รับชม ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า